สวัสดีค่ะ ชาวเวสเตอรอสทุกท่าน ทุกคนคงทราบดีว่า ในจักรวาลน้ำแข็งและไฟ มีเรื่องราวน่าอัศจรรย์มากมายให้เราได้รู้ หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของมังกร สัตว์ร้ายที่ทรงอำนาจที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมาหลายพันปี ล่วงเลยมาจนถึงยุคมังกรเริงระบำ แล้ววันนี้เราจะพูดถึงเจ้าแคนนิบาลมังกรป่าสุดเถื่อนที่ไม่มีใครกล้าจะพิชิต ทุกคนคงอยากรู้เรื่องราวของมันแล้วใช่ไหมคะ มาค่ะ B say จะเล่าให้ฟัง Cannibal แปลว่ามนุษย์กินคน หรืออีกความหมายหนึ่งคือ ผู้ที่กินเผ่าพันธุ์ตัวเอง Cannibal จึงใช้เป็นนามเรียกขานชื่อของมังกรป่าตัวนั้น เพราะมังกรตัวนี้มันกินมังกรด้วยกันเอง ในหนังสือ Fire and Blood เจ้า Cannibal เกิดเมื่อใดไม่มีใครรู้ แต่ผู้คนเก่าแก่ที่อาศัยอยู่บนเกาะดราก้อนสโตนกล่าวว่าเจ้ามังกรป่าแคนนิบาลอยู่มาก่อนที่ตระกูลทาแกเรียน จะอพยพมาจากวาลีเลียเสียอีก ซึ่งถ้าเป็นจริงดังนั้น สมัยที่เอกอนที่หนึ่งพิชิตดินแดน แคนนิบาลจะมีอายุราว 114 ปีเป็นอย่างต่ำ นับตั้งแต่ทาแกเรียนลงหลักปักฐานถึงยุคก่อนการพิชิต และถ้านับรวมในยุคที่เกิดศึกมังกรเริงระบำ มังกรตัวนี้จะมีอายุราว 245 ปีหรือมากกว่านั้น แต่คำกล่าวอ้างนี้ถูกโต้แย้งโดยเหล่าเมสเตอร์สและนักบวชยูสเทส ซึ่งพบว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มังกรจะมีอายุยืนยาวเช่นนั้น โดยที่บาเลเลียนตายด้วยสาเหตุธรรมชาติ เมื่ออายุราว 208 ปี หลายทศวรรษก่อนเหตุการณ์ Dance of the Dragon แต่ถึงอย่างไรก็ดี ตอนที่กษัตริย์เจแฮลิสที่หนึ่งยังเป็นเด็ก แคนนิบาลได้รับการกล่าวขานว่าเป็นมังกรป่าที่อาวุโสที่สุด ตัวใหญ่ที่สุด และโหดร้ายที่สุดในมังกรป่าทั้ง 3 ตัว ลักษณะของเจ้ามังกรป่าแคนนิบาลไม่ได้ถูกกล่าวถึงมากนัก นอกจากบอกว่ามันเป็นมังกรป่าตัวใหญ่ที่มีนิสัยดุร้าย เกร็ดและลำตัวของมันมีสีดำเหมือนถ่าน ดวงตาสีเขียวน่ากลัว แล้วมันชอบกินซากมังกรที่ตายแล้ว หรือแม้กระทั่งมังกรที่ยังเป็นๆ แคนนิบาลซ่อนตัวอยู่หลังภูเขาดราก้อนมันในเกาะดราก้อนสโตน มันถูกขนานนามว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจต่อมังกรของตระกูลทาแกเรียน เพราะมีหลายครั้งที่มันแอบนะขโมยลูกมังกร หรือแม้แต่ไข่ของมังกรที่ยังไม่ฟักไปกินเป็นอาหาร ในศึกการร่ายลังของมังกร มังกรที่ไร้เจ้าของถูกประกาศหาผู้ขี่ใหม่ จากสภาดำของราชินีเรนิล่า มีเหล่าผู้เสี่ยงโชค และลูกนอกสมรสเชื้อสายมังกรมากมาย เข้าร่วมเสี่ยงโชคในครั้งนั้น แต่ไม่มีใครหน้าไหนโง่พอ ที่จะกล้าปีนขึ้นไปบนหลังของเจ้าแคนนิบาลเลย แต่ถึงจะมีคนโง่ พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้มีชีวิตรอดกลับมาเล่าเรื่องราวของเขาให้พวกเราฟัง ซีเวอร์เดนิสกล่าวอ้างตัวว่ามีเชื้อสายของมังกร เขาพยายามที่จะปีนขึ้นไปบนหลังของชีฟสตีลเลอร์ มังกรป่าอีกตัว แต่มันกลับฉีกแขนของเขาออก ในขณะที่บรรดาลูกชายของเขาพยายามเข้าไปช่วยพ่อ แต่เจ้า Cannibal ก็โฉบลงมาหาพวกเขา แล้วขับไล่ชีฟสตีลเลอร์ออกไป ก่อนที่มันจะกลืนซีเวอร์เดนิสและลูกๆของเขาลงท้อง อย่างไรก็ตาม Cannibal ไม่เคยถูกปากพยศ มันยังคงเป็นมังกรป่าแสนดุร้ายไร้ผู้ขี่ และเป็นมังกรหนึ่งในสี่ตัวที่มีชีวิตรอดจากเหตุการณ์ Dance of the Dragon จวบจนสิ้นสุดของยุคมังกรเริงระบำ Cannibal ก็หายตัวไปจากหน้าประวัติศาสตร์ และไม่มีใครพบเห็นมันอีกเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของมังกรป่าที่ไม่มีใครกล้าขึ้นขี่ ยังเป็นประเด็นถกเถียงถึงเรื่องอายุของมัน และการถือกำเนิดว่ามันอาจเกิดขึ้นมา เพราะเวทมนต์โบราณที่หายสาบสูญ แต่นั่นก็ยังเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน เพราะไม่มีใครรู้มากไปกว่า Uncle George อีกแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ